คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีก็ให้กันเสมอเจอคนบ้านเฮา อ้ายคิดเพเข้ามาเป็น คนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ดเฮ็ดนาได้ เอาไปใส่เต็ม ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่หลากหลากหลายที่เป็นจังใดคือโศกหมานบ่นอ
สวัสดีครับ ทอล์กทูยู วันนี้ก็จะมา พูดถึงเรื่อง จุดจอดรถแท็กซี่นะครับ ก็เพื่อจะให้ เวลาต่างๆเนี่ยนะ
แค่มองตา
ก็ประมาณสักสิบห้านาทีพอประมาณ <laughs> ก็คิดว่าท่านทั้งหลายก็คงจะรับชมและรับฟังทาง เฟซบุ๊ก ของเรานี่แหละครับ ทอล์กทูยู จุดจอดรถแท็กซี่ของสมาคมนี่ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดห้าโซนด้วยกันครับ ทั้งโซนตะวันออก โซนตะวันตก โซนเหนือ โซนใต้ และก็โซนกลาง นะครับ อันนี้ก็ฝากถึง ท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมและก็ฝากถึง รัฐบาลด้วยนะครับว่าการจัดจุดจอดรถแท็กซี่นี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำในพศนี้ นะครับ เพื่อที่จะให้เกิดเป็นวัฒนธรรมใหม่นะ ก็ฝากถึงการ จัดระเบียบต่างๆ ของรถแท็กซี่ ไปยังรัฐบาล โดยสมาคม ผู้ขับขี่รถแท็กซี่สาธารณะเนี่ยจะเป็น เจ้าภาพในการที่จะบูรณาการ นะทำจุดจอดรถไม่ว่าจะเป็นใต้ทางรถไฟ นะครับ ใต้ทาง สถานีรถไฟ ใต้ ทางด่วนต่างๆนะครับ สถานีขนส่งสนามบินต่างๆพวกนี้นะฮะ ทางสมาคมนี่จะทำจุดจอดรถทั้งหมด เพื่อจะรับส่งผู้โดยสาร ให้มันเป็นวัฒนธรรมใหม่ในการขึ้นรถลงรถแท็กซี่ เพื่อจะให้เกิดวัฒนธรรมที่ดีงาม เพื่อต้อนรับอาเซียน นะครับ งบประมาณในการที่จะจัดการ ทำจุดจอดรถต่างๆเนี่ยทางสมาคมเนี่ยไม่มีเพียงพอที่จะจัดทำหรอกครับแต่ว่าเราก็จะเขียนแผนนำเสนอทางรัฐบาลเพื่อจะช่วยเหลือทางงบประมาณ นะต่างๆเพื่อจะให้เกิดเป็นรูปธรรม นะครับอันนี้ก็ฝากถึง ท่านรัฐมนตรีปลัดกระทรวงต่างๆที่มีอำนาจเข้ามาร่วมมือร่วม แรงร่วมใจกันพัฒนาสังคมผู้ขับรถแท็กซี่ เพราะการขับรถแท็กซี่นี่เป็นการขับรถที่ จะต้องรับส่งผู้โดยสารมีวัฒนธรรมใหม่ในการขึ้นลง นะครับ ขึ้นรถลงรถ ขับรถรับส่งผู้โดยสารต่างๆเนี่ยก็ต้องมีวัฒนธรรมที่ดีมีมารยาทที่ดีมีวินัยจราจร ในการขับขี่ นะครับ สมาคมก็จึงนำเสนอ นะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมสำนัก นายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่จะมาดูแล นะครับ ในการบูรณาการร่วมกัน นะในการ ที่จะ ขึ้นรถลงรถอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เพื่อจะให้เกิดเป็นวัฒนธรรมใหม่ นะเกิดเป็น โมเดลนะครับโมเดลที่จะต้องพัฒนาสังคมใหม่นะตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมินี่ก็ถือว่าเป็นโมเดลของสมาคม นะครับเพื่อจะขับเคลื่อน นะให้มีจุดจอดรถต่างๆ นะครับเพื่อจะให้เกิด นะ ระบบเศรษฐกิจ ของฐานราก ฐานรากหมายถึงกลุ่ม ประชาชนคนยากคนจน นะครับ ที่ใช้บริการแท็กซี่หรือกลุ่มประชาชน คนชั้นกลาง นะและก็ต่อไปก็คนรวยๆก็จะมานั่งแท็กซี่เพื่อแก้ไขปัญหา นะครับเพื่อแก้ไขปัญหา การจราจร รถที่มาวิ่งตามท้องถนนต่างๆเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย นะมันก็มีมากมาย นะครับมาโชว์กันอยู่บนท้องถนนเนี่ยมันก็มี เป็นจำนวนมากนะ ความผิดไม่ได้อยู่ที่คนที่จะต้องมาใช้รถใช้ถนน นะแต่ความผิดนี้อาจจะอยู่ที่กรมการขนส่งที่อนุมัติรถออกมาทุกวันทุกวันนะครับก็ทำให้รถนี้มันมากขึ้นสร้างถนนเท่าไหร่ก็ไม่พอ อันนี้แหละครับ สมาคมก็ถึงได้สำนึก นะเพื่อจะทำเพื่อชาติบ้านเมือง นะครับเพื่อจะให้เกิด นะสังคม การขึ้นลงรถแท็กซี่ใหม่ นะไม่ว่าจะเป็นการเรียกทางแอปเรียกทางไลน์นะเรียกทางวิทยุสื่อสารนะครับก็เพื่อการประหยัด นะประหยัดน้ำมูกน้ำมันนะประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับ ช่วยชาติทางอ้อม พูดกันง่ายๆว่า แท็กซี่เนี่ยนะ สามารถที่จะช่วยได้ โดยที่ ประชาชนและรัฐเนี่ยให้ความร่วมมือกับสมาคม สมาคมเนี่ยมีนโยบายอยู่แล้วครับที่จะ ทำให้สังคมแท็กซี่เนี่ย เกิดความ อยู่ดีกินดี และพี่น้องประชาชนก็จะได้ขึ้นรถแท็กซี่ขึ้นขึ้นลงลงโดยที่ พูดง่ายๆว่า ขึ้นแท็กซี่แล้วนะครับปลอดภัย ขึ้นแท็กซี่แล้วนะสบายใจ พูดง่ายๆว่า ก็มาเข้าสู่ นโยบายของสมาคมคือแท็กซี่ วี ไอ พี นะ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงคมนาคม นะครับ สำนักนายกรัฐมนตรีก็ต้องหันมาช่วย กันบูรณาการ นะครับวันนี้ ผมก็จะขอพูดแค่นี้ก่อนนะครับ นะวันหน้า เราก็จะมาพูด ใน ทอล์ก ทู ยู นี่แหละครับนะครับ วันนี้ก็เป็น สามทับ ห้าเก้า ก็แล้วกัน นะ พรุ่งนี้ก็จะพรุ่งนี้หรือมื้อลือนี้ถ้ามีเวลาว่างผมก็จะมาจัดรายการ ต่อนะครับ ถึงเพื่อนๆแท็กซี่ทุกทุกท่านล่ะครับ นะถึงประชาชนและก็ถึงรัฐบาลด้วย ที่พูดไปทั้งหมดนี้ ก็เพื่อจะบูรณาการครับงบประมาณ เบื้องต้นนี้ก็ไม่มากมายเท่าไหร่หรอกครับ นะห้าโซนโซนละสี่ร้อยล้าน ก็ประมาณสัก สองพันล้าน <laughs> ถ้าไม่ทำตอนนี้แล้วจะทำตอนไหนล่ะครับเจ้านาย <laughs> สวัสดีครับ
มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โซกให้หมานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีเด้อครับพี่น้อง น้องตั้งแต่แต่เข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า แรงที่ใช้กับเงินที่ได้ ยังบ่เคยคุ้มค่า บ่เค เรียนมปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกกดราคาต้องมาซื้อลาบเฮาได้เว้าจาจังได้อดสาเอาก่อนเด้อนา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โชคให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน